สวัสดีครับ ก็เจอกันตอนฝนตกนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หกโมงครึ่งแล้วนะครับ นี่ฮะ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ วันนี้จะมาติดตั้ง Cruise Control ของ Revo นะครับ Revo Prerunner ตัวใหม่ล่าสุดนะครับโฉม ปัจจุบันครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว อ่าเป็นตัวมิดนะครับ รุ่นกลางนะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม สองจุดสี่ มิดนะครับ ซึ่ง ทาง ศูนย์มัน ไม่ได้อันนี้มานะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชกันครับ ค่อนข้างจะมืดนะครับตอนนี้ อ่า เปิดไม่ได้นะครับ ตอนขยายเลยนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มี Cruise Control นะครับผม ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็จะมี สาย ต่อจาก อี ซี ยู นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Cruise Control นะครับ แล้วก็จะมีสายกราวนะครับ ตัวนี้เป็น ตัว Cruise Control นะครับ สั่งจาก Shopee นะครับ เป็นของแท้นะครับ สินค้าโอเคเลยครับ สภาพสวยครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย ที่จะนำไปต่อกับ อี ซี ยู นะครับ แล้วก็สายสีแดงนะครับ เป็นสายกราวนะครับ ฝั่งหนึ่งไว้ติดกับ สายดินนะครับ ดินกับตัวรถนะครับ สังเกตดูนะครับ สาย อี ซี ยู สีน้ำเงินนะครับ จะมีสองฝั่งที่ขั้วจะไม่เหมือนกันนะครับ ขั้วหนึ่งจะมีเขี้ยวเดียวนะครับ อันนี้นะครับ เขี้ยวเดียวเหมือนกันกับฝั่ง สายกาวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะมีร่องสองร่องนะครับ เอาไว้เข้ากับ กล่อง อี ซี ยู นะครับ สายเส้นนี้นะครับ โอเคครับผม ต่อไปเราเริ่ม ถอดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องสตาร์ทรถเพื่อหมุนพวงมาลัยนะครับ เราจะถอดน็อต ทั้งหมด สามตัวนะครับ หมุนมาทางขวานะครับ น็อตตัวแรกนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนไปทางซ้ายนะครับ น็อตตัวที่สองครับตำแหน่งนี้ ตำแหน่งที่สามนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้พวงมาลัยนะครับ ทั้งหมดสามตัวนะครับ แล้วก็ บีบ ให้ออกมาเลยนะครับ หลังจากนั้นดูที่ปลั๊กสีดำนะครับข้างปลั๊กสีเหลืองนะครับ เราจะถอดปลั๊กสีเหลืองออกก่อนก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ปลั๊กที่เราจะใช้คือปลั๊กสีดำตัวนี้นะครับ แงะ กิ๊บล็อกขึ้นมาก่อนนะครับตัวสีขาวนะครับ ต่อไปเราก็เสียบ สายกาวนะครับสีแดง ก่อนนะครับ เสียบไปที่ริม ต่อจากสีม่วงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสายที่ไปเข้ากล่อง อี ซี ยู ครับสีน้ำเงินครับ ต่อจากสีแดงเลยนะครับ เสียบเข้าไปให้ดังแก๊กนะครับ เสียบเข้าไปตรงๆครับหงายเงี่ยงขึ้นนะครับ ทุกตัวก็หงายหงายเงี่ยงขึ้นไปหาตัวกิ๊บล็อกนะครับ ดันเข้าไปก็จะมีเสียงนะครับดัง แก๊กนะครับ จากนั้นเสร็จเรียบร้อยก็กดกิ๊บล็อกลงไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ฝั่งใต้พวงมาลัยเรียบร้อยนะครับอ๋อ ตัวนี้ ตำแหน่งยึด สายกาวนะครับ ใช้ตัว T เบอร์สิบนะครับหมุนออกมานะครับแล้วก็จัดการ ยึดตัวสายกาวลงไปนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรียบร้อยครับฝั่งนี้ หมุนน็อตติดกาวเรียบร้อยครับต่อไปเราจะ เดินสายสีน้ำเงินไปหา อี ซี ยู ครับโดยผ่านช่องแอร์ตรงนี้นะครับ กล่องปรับแอร์นะครับก็ดึงออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ ไม่ไม่ยากนะครับแล้วเราก็ถอดปลั๊กตัวแรกนะครับตัวบนสุดนะครับ จากกล่อง อี ซี ยู นะครับ อันนี้ผมถอด กล่องเก็บของเก็บของออกมาแล้วนะครับ
เอ้ยค้างอะไร
แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับตรงสายสีเทานะครับ ข้างๆสายสีเทานะครับรูข้างบนนะครับ ก่อนเสียบก็ คลายล็อกกันนะครับ ปลดตัวล็อกนะครับแล้วก็นำสาย ที่เหลือนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่บนสายสีเทานะครับริมช่องริมสุดนะครับ ดันเข้าไปเหมือนเดิมครับ ดันให้ดังแก๊กนะครับแล้วก็ล็อก ไว้ กดล็อกเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับการเดินสายนะครับ เสียบเข้าไปเหมือนเดิมครับแล้วก็ประกอบ เกะเก็บของให้เรียบร้อยนะครับ เก๊ะเก็บของก็จะถอดไม่ยากครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านข้างนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาจัดการตรง พวงมาลัยนะครับ มันจะมีตัว ฝาปิดอยู่สองข้างนะครับให้ถอดฝาปิดออกแล้วก็ ดัน สลักล็อกแป้นแตรออกนะครับ สาม ตำแหน่งครับซ้ายขวาและก็ล่างนะครับ แป้นแตรก็ออกมาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เรา นะฮะตัวสลักมันนะครับ มันแค่เป็นสปริงหนีบเฉยๆนะครับก้านหนีบเฉยๆนะครับ ดันขึ้นมันก็จะ ปลดล็อกแล้วนะครับ ดันแค่นี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ดันมาข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ตัวซ้ายตัวขวาเหมือนกันนะครับ ดันเข้านะครับ แค่นี้แป้นแตรก็ออกแล้วครับ จากนั้นให้นำตัว Cruise Control นะครับ เสียบเข้าไปนะครับจะมีตำแหน่งให้ ยึดน็อตพอดีนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้แล้วนะครับ ตำแหน่งยึดน็อตจะตรงกันพอดีนะครับสองตำแหน่งนะครับ จากนั้นก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับยึดไว้ แล้วก็นำสายที่มีจาก Cruise Control นะครับเสียบช่อง มันจะมีปลั๊ก ว่างอยู่หนึ่งตัวนะครับพอดีนะครับเสียบได้พอดีนะครับ เสียบดังแก๊กครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็จบครับประกอบแป้นแตรกลับคืนไปให้เหมือนเดิมนะครับ เวลาประกอบก็แค่ดันเข้าไปเฉยๆนะครับ อันนี้เราถอดปลั๊กสีเหลืองออกเพื่อจะไม่ให้แตรดังนะครับ ถ้าเราไม่ถอดนี่กดไปนี่แตรจะดังนะครับ จากนั้นก็เสียบปลั๊ก เข้าตำแหน่งเดิมให้หมดทุกตัวนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม โอเคครับ